สบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีบัตทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวมึงสนบ่าวพุทัยเนาะวันนี้มาพ่อมาพ่อกันอีแล้วพี่น้องมาพ่อมาพ่อกันอีแล้ววันนี้กําลังสิกินข้าวเศร้าพี่น้องเอ้ยไม่ได้เห็นกันหลายมื้อบ่าวพุทัยไม่ได้ออกคลิปลงมื้อนึงพี่น้องเอ้ยเอาโทรศัพท์เขาไปซรกางในบ้านแล้วไม่ได้ไม่ได้เวลาเข้าไปเอาพี่น้องแบตเหมดรถกับจับตายตายอยู่พี่น้องเอ้ยชงอยู่แล้มาเด้อพี่น้องเด้อเนกานข้าสาวมึงสนบ่าวพุทัยนะกะ ไม่ใหญ่เนาะพี่น้องสบายดีสาวมงโซนสบายดีพี่น้องคลิขชาวน้องสองคนเด้ออันนี้บ้านเฮาเพิ่นมีหูพอพอแม่เฮาเพิ่น้องมีหูดาวหามดินพี่น้องเอ้ยมันก็มีแต่เดบังซื้อมีเพื่อกินบุญเองนี่ทำไง มกป้าตั้งส่วนไปสอน,ม, ả, นออม้น้กป้าพี่นอ้องเอ้ยนี่มกปาสิวกะหน่งข้านอนเยื่มพี่นอ no. ้องปิงนูห้นมามาพี่น้องมามแซ่บแซ่บตังส่วไปสอนมาขึ้นพีน้อเต่อแสงเต่อแสงแดด ไปชีมุกแดงก็เปใหญ่ขึ้นนี่ปลาใส่ใบตองจานพี่น้องมามาพี่น้องมามามาไอ้อลปากมันบดีขึ้นปิงนูพี่น้องนี่ไปหมกปลาซิวหมกปลาซิวนุ่ปลาแก้วมกปลาแก้วปลาลวกนี่แซ่บมามามายำกองกันเด้อพี่น้องแอบนะกินแล้วแอบกินแล้วกินแล้วก็มา มีถักกินไมน้องมแ้วไงอแล้วกใใช่อย่างละบ้างอนาียงม่คปลาตเหรอสาเือสาเนาแล้วมันไม่แตกุ้งลานไม่ได้นอนได้นะกุ้งลาน่ตลาจะฝึกแถวว่าจะไปกี่นาดปัดปะอด ก็อยกุ้งก็แต่ไม่เคือนี๋ยวงไงมาเท่าไงวันนี้วันนีเอาไก่นอ,ไไอนะไก่ส้มการที่อมซอมบอุแฟหนึ่งชกชามวี่ใเ่กุกเชาวตอวัดใจเ,เตียง,อ,งอ,อ,อีกเข้อประหัก ที่เมื่อบานท่ทิ้มต้้อเพราะก่าไม่นำมามาหกเพราะวามันไหนพัดแรงมื่อแรกเมื่อเมื่อมาเมือราต้นเอานี่เรามื่อมาพือนมานะคะด้มนอนทยมืออเาะเมื่อ ก็บอกว่าพวกไม่จิหค่คุณกลยไ้ายปชื่นะตื้นไมไปชมวันวงกลมมาบ่บ่บบบบบมาแตกลายมาไปสั่งมาใหม่มาจิ๋วบ่ เนี่ยไม่จับพื้นกข้าลายลายเคยกูจะมเกินข้าลายแต่กูมีลายมันนั่นนจะป้าทำุนี่แล้วเอออหรอไงคนนี้ป้าเขาเมื่อวานม่สีมาหอนแล้วเดียวด่ครัวเดียวมะคำแซ่บเดียวคำนี่เดี๋ยวไปกินมิตรฟ้นะ

โกอกกูเหนื่นอยจะไว้หลังนองล้วเลอนอกเฟ็ดนี่นนนนนตืนมาช้สิบไงเลยเนาะเนืนะ่ะครับข้อ,ขอ,ขอมาว่าว้อ,ขอมข้อม สิล้านน่ะสิพอ้องหัวมาหมืดนั่นนสิานั่นสิะล้านาส่วนเราไม่้องจุดอเรามังเกียังเกียจนะมันถ้าคนน้อคนนี้มีนงะสิบล้านเหมาเป็นดุเยอาปะ แมวกรเซิร์งมันจักเซิร์งไได้จักจได้จักบ่อยังแส้นหนึ่งยังก็จะบ่ได้แซดเอาแมกกาใครแล้วก็มาเขาแมกแซนหนาบ้างเส้นหนาอย่างเขาแมกเส้นหนายป็้ยังชู้น่ยทำตัวใครจะเหม่งเหมอน ทำชีบานก็ไร่ได้อาอะไันต้นม่ร้อตนจะอยู่นี่อ่ะเรื่องแบบแข่งค่ะเกอบเบป็นแต่กูอยากเป็นไล่ตีงันได้ขาดผาดขาดได้แปดมาห่างยตีดสะดวกมากไปทำไมอดห่างผู้ก่อไความกระตู่นะเยาส่าสักผักห้องสักผักห้องบริเวณ้เล เท่บาทเองนั่งท่านัแบกได้ไม่ไม่่อนแงไป่อนตาช่องโตมากินอบเบร่ว่ะากินอบบมาับช่องโตะตาชุกนชุดแบนคะตานนึงวันนตานนึงเยวาจุ่มวน้วาเขาติดกเองงะ มัมก็เอาชัต้องเสต็นอนผูหามเสต็นะสาวเกลือมาบุกไล่สาวจะเขาที่เกิกระทั่งเก็ือหมแต้มอมาดิเมเกือมันกินเลโอ้ปีงูตกมัวนมือเหลวมาสกินเลยค่ะไปแม่ไปแม่ม่จุาไดยังไม่ตกด้มาดิตก ใ uh ช่ huh, า okay. mm hmm, จางข้าขพี่น่อยจงหน่อยตส่วนอีเมออสกแ่ว่าบงอันนั้นมื่ตะแล้วเมืเบิ้งงฮือนเขาเลยสิประมาณนะแตสังได้บอกกูเมื่ได้กู็เมื่อตะแล้วน่ะือนี้ กูกับบกูกับไปคือกันได้มือหน้ากูชิมาตาแล้วมือนั่นนี่ป้าไปบอกลาไปมือหน้าไดดูชิมาตแล้วปัน่นมิีมะไปไหนมาไ้เดอไปนนมวไมาไ่เจอดแล้วมือวาแต่มือหดแล้วัพัมากนมพัมาตแลว xem nhớ mừng chắc đắc lại yêu này đại việt nam bộ mặt này, phải này phải chắc. Thì rụt, thì phải không bạch áp kazoo kìa dâm đương nhiên kazoo dâm dâm Thật sự dâm thật sự đâm dâm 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 đâm ไปจุ่มไมค่ับ่กระห้อมกระห้อมกะห้องเนี่มาข้ามกับพิหนเงี่ยมคุยวิทยดจนพวกป้านี่ยมีอีเมลมุกนึง แบบลุกตุ้งลุกตุ้นนนงนี่นั่นนํองชาคุณบอคุณแสบคุณเนาะคุณแสบเจ๊บประแดกเนาะกระแสบคุณจะมึงส่วนให่ได้แสบๆไปเลยจักมือก่อนสร้างส่วนนี้โอกาสส้าส่วนที่ไปนทายคลิปตอนอ้นองเป็น้องเบิรับ บอกแล้วเราเห็นแล้วสำหรับใครมาคลิปนี้ครักดไลค์กดแชร์กดซับซักใครก็ถอดไปให้มันขาดถอดไอ้กระลืมตัเป็นกำลังใจให้เขาเพลทคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะพ่อกับเฮาสองคนคือก้าวสำหรับมืัอนี้สามสงศ์กับมาว้ทสยขอลาไปก่อนบ๊ายบาย